สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มารีวิว Power Amp เอ็น พี อี นะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล ขีดพันสองนะครับตระกูล เอ็กซ์ แอล ของ เอ็น พี อี ก็มีหลายรุ่นนะครับมี อ่า ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล พันสอง เอ็กซ์ แอล พันห้า แล้วก็ เอ็กซ์ แอล พันแปด นะครับ เอ็กซ์ แอล สองพันสอง นะครับ ในตัวรุ่นย่อยก็จะมีนะครับถ้าเป็นตัว สอง ยู ก็จะมีพวก เอ็กซ์ แอล นะครับ พัน เอ็กซ์ แอล สี่ร้อย เอ็กซ์ แอล อะไรก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้มารีวิว เอ็กซ์ แอล พันสอง นะครับราคาปกตินะครับก็คือราคามือแรกนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นะครับ อ่านะครับราคามือสองนะครับก็จะอยู่ที่ไม่เกิน ห้าพัน นะครับไม่เกิน ห้าพัน นะครับถ้าเกิน ห้าพัน ก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกัน นะครับในซีรีส์ที่เป็น เอ็กซ์ แอล นะครับก็จะทำออกมาก่อนตัวตระกูลนะครับ ซี สองพันสอง หรือ ซี พันสอง อะไรประมาณนี้นะตระกูล C ก็ว่ากันไปนะครับ เพราะตัวนี้ก็จะทำมานานแล้วนะครับก็จะมีใช้กันก่อนที่ C จะออกมานะครับทำไมเขาถึงทำพวกตระกูล C ออกมานะครับ ซี สองพันสอง อะไรต่างๆออกมาเพื่อจะลดต้นทุน นะครับสำหรับ แทนตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล นั่นเองนะครับ ในราคามือสองนะครับอย่าซื้อเกินแพงนะครับอย่าซื้อแพงนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็เสียงดีอยู่นะครับผมแต่อัตราเร่งนะครับไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะครับ อัตราเร่งไม่ค่อยดีนะครับข้างในหม้อแปลงสองลูกนะครับ ถ้าเทียบกับตัว เอส พันสอง ไฟเฉียงตัวนี้ เทียบไม่ได้เลยกับ เอส พันสอง ไฟเฉียงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เสียงมันจะ ไม่ค่อยแรงพูดง่ายๆเลยนะครับไม่ค่อยแรงนะครับ แอดมินก็เลยนำมารีวิวเป็นคลิปให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับในส่วนสาเหตุที่มันไม่แรงทำไมไม่แรงนะครับเพราะวงจรที่เขาออกแบบมา ออกแบบมาซอฟต์ๆนะครับทำให้ เสียงนะครับความแรงนะครับหรือการเร่งติดมือเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรต่อมือเราเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าดูหม้อแปลงแล้วลูกใหญ่น้ำหนักเยอะขนาดนี้ครับตัว เอ็กซ์ แอล พันสอง น้ำหนักอยู่ที่สามสิบกิโลกรัมนะครับ ก็น่าจะสามารถดันนะครับแรงๆได้นะครับแต่ ในทางกลับกันนะครับก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับถ้าเราดูสเปคนะครับมันจะอยู่ที่ สองร้อย สี่สิบวัตต์ต่อข้างนะครับถ้าขับข้างละดอกนะครับ ถ้าขับข้างละสองดอกจะได้ที่สี่ร้อยสามสิบวัตต์ต่อข้างนะครับ ถ้าขับข้างละสี่ดอกก็จะได้ที่หกร้อยห้าสิบวัตต์ต่อข้างนะครับ ก็น้ำหนักสามสิบกิโลกรัมนะครับ ในส่วนตระกูล เอ็กซ์ แอล พันสอง พันห้า พันแปด และ สองพันสอง นะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะแตกต่างข้างในนะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล นะครับจะมีหม้อแปลงสองลูกเสมอนะครับในตัวเครื่องนะครับจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ส่วน ที อาร์ นะครับเป็นใช้ ที อาร์ ปลากระเบนนะครับผมนะครับ ที อาร์ ตัวใหญ่คล้ายๆเป็น ที อาร์ แบบเดียวกันกับในตัว เอส พันสอง ไฟเฉียงนั่นเองนะครับทำให้ราคาต้นทุนมือแรกถึงสูงนะครับแต่การใช้งานก็ถือว่าเสียงดีอยู่แต่เร่งไม่ค่อยติดมือนะครับถามว่าความคงทนคงทนไหมนะครับคงทนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกณฑ์ในการเร่งในการอัดเนี่ย เวลาระบิดวอลลุ่มขึ้นรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะครับต้องดันแรงๆจริงๆนะครับถึงจะออกนะครับในส่วนของเกณฑ์นะครับในส่วนอีกด้านหลังเครื่องนะครับไม่ชอบเลยก็คือการทำเป็นแจ็คโฟนมานะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ หลวมง่ายในอนาคตนะครับหรือถ้าสกปรกมันก็จะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ก็ด้านหลังก็มี speakon ให้มีขั้วดำแดงให้นะครับผม ตีก็จะจงตรงแจ็คโฟนนะครับผมนะที่ผมเคยใช้อยู่มันมันเสียบแล้วมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับถ้าเก่าๆมาหน่อยนะครับ ในส่วนของตัว เอ็กซ์ แอล นะครับเราก็จะเห็นขายในตามท้องตลาดเยอะแยะไปหมดนะครับบางทีผมพูดไปบางคนก็ ไม่ค่อยเข้าใจก็ยังเล่นกันอยู่นะครับยังซื้อกันอยู่นะครับถามว่าใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้แหละครับผมในงบ ห้าพัน บาทหรือ หกพันห้าร้อย ที่เขาขายกันเนี่ยถ้าคุณจะซื้อราคานี้ผมว่า แอมตัวอื่นยังมีทางเลือกให้นะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าซื้อมาแล้วท่านก็อาจจะผิดหวังได้เพราะว่า วงจรมันทำ soft ๆมานะครับข้างในแน่นก็จริงเครื่องหนักก็จริงครับผมแต่วงจร ทำ soft มานะครับทำแบบเน้นเสียงดีนะครับ ก็ทำทำให้มันเสียงดีจริงๆมาแต่ว่าในความแรงมันอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับในส่วนอาจารย์หลายท่านก็นำไปโมนะครับไม่ว่าจะ เปลี่ยนบอร์ดใหม่หรือว่าจะโมบอร์ดเดิมนะครับก็เห็นหลายๆคนทำอยู่นะครับก็ทำให้แรงนะครับ อะไรในเกรดในคลาสของ เอ็กซ์ แอล นะครับ อของ เอ็น พี อี นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับในตระกูล เอ็กซ์ แอล นะถ้าขึ้นต้นด้วย เอ็กซ์ แอล นี่ก็คือดีมากนะครับทำให้ราคามือแรกมันถึงแพงนะครับอยากให้ผมรีวิว Power Amp อะไรนะครับดอกลำโพงยี่ห้ออะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับมีเวลาเดี๋ยวผม ทำคลิปให้นะครับทำคลิปให้ถ้ามีเวลาก็จะนำมารีวิวเพื่อสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับฝากไปอีกนิดนึงนะครับถ้าจะตัดสินใจซื้อตัว เอ็กซ์ แอล ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับตระกูล เอ็กซ์ แอล ทุกรุ่นนะครับซื้อมาท่านอาจจะผิดหวังได้นะครับอันนี้ไม่ได้โจมตีแบรนด์นะส่วนมากมือแรกคนก็ไม่ค่อยซื้อแล้วล่ะรุ่นนี้เพราะว่าเป็น power กับที่นานแล้วนะครับ คนก็จะซื้อมือสองกันซะส่วนใหญ่นะครับถ้าซื้อมาก็อาจจะผิดหวังได้นะผมเคยใช้แล้วผมรู้สึกว่าในส่วนตัวของแอดมินนะครับต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ อุปกรณ์ตับไตไส้พุงด้านในนะครับสมราคาเงินมากผมว่าเกินราคาเงินด้วยซ้ำแต่ในความแรงในส่วนตัวแอดมินยังบอกว่าไม่ค่อยแรงยังเร่งไม่ติดมือเท่าไหร่นะครับ